ถ้ากูชอบมึง มึงจะได้ทุนนี้ไปเลยใช่ไหม
ในละครมันยังชอบกันได้เลย
ถอดบ้างก็ได้หูฟังอ่ะ เอามาคุยเรื่องมนุษย์บ้างก็ได้
จะให้กูคุยกับใครอ่ะ
มึงก็มีกูนี่ไงได้มาอยู่ค่ายแบบนี้ก็สนุกดีนะ แล้วมึงไง สนุกไหมที่ได้อยู่ด้วยกัน
สนุกดิ กูชอบที่ได้อยู่กับมึงอ่ะ
ติดตามชม MuTeLuv ตอนหมอดูทักครับ ทุกวันจันทร์เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25
เม้นก่อนเข้านอน
กดติดตามเพื่อมุ่งสู่ 500,000 sub ไปด้วยกัน
เลยแหละเลยแหละ วันนี้แม่ใบอันตันมากับพี่มาเดี่ยว พาพี่มาเดี่ยวมาสัมภาษณ์ด้วยเลยใช่ไหมล่ะ
ดีเลยล่ะ
สวัสดีครับพี่
ดีเลยเนาะ วันนี้จะเขาบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับดวงเว้ย เฮ้ยยุคนี้คือดวงมันกำลังมานะ เรื่องอะไรคะเด็ก
เรื่องมูเตเลิฟครับ
มูเตเลิครับผม ตอนหมอดูทักครับ
ๆ หมอดูทักครับ
ใช่ครับ
ทักครับ
ไม่มีว่าอาจจะโดน
ไม่คือตอนที่เปิด pilot ในวัน GMM Line ปีที่ผ่านมา
ครับ
เป็นไวรัลมากสำหรับเรื่องนี้ MuTeLuv กี่เรื่องนะเจ็ด
เจ็ดเรื่อง
เจ็ดเรื่อง
ใช่
กี่อันนี้มันคือหนึ่งคนหนึ่งคู่จะกี่ตอนหมายถึงว่า
ต้องรอดู
ต้องรอดูดีกว่า
บอกไม่ได้
อยากบอกมัน
แต่เรารู้แล้วใช่ไหมแต่ว่าอยากให้รอคนดูตาม
ไม่รู้
MuTeLuv เป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับเรื่องการมูถูกไหม
ใช่ครับ
แต่มันมีคำว่า love เขาแสดงว่าอาจจะเป็นมูแต่ว่าเน้นไปทางด้านความรักหรือเปล่า
อาจจะยังหรืออาจจะใช่
งั้นก็ต้องมาถามเรื่องย่อก่อนสำหรับหมอดูทักครับ
ใช่
เป็นเรื่องราวเป็นยังไงคะซีคีน
ต้องพูดมีแขน
ใช่เออ
ทำไม
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ พูดมีแขนได้เหรอ
ไม่คือ
พี่มาเดี่ยวไง
คือคีนอ่ะอยากให้แบบว่ามีแขนเพราะว่าแขนเป็นฟอร์ไง
เพราะว่าแขนเป็นฟอร์ไง
เอ้ยไวมาก
เออใดๆก็ไปอวดกันเองแล้วกัน
ผมซีรับบทเป็นมาวินครับ
มาวิน
ผมคีนครับเขาบอกเป็นเออร์ครับ
เออ
เออสอง
อ๋อ
ใช่ก็เลยเออ
เออกับมาวิน
มาวินก็คือมาชนะมาวินอ่ะ
ใช่มา
แค่ชื่อตัวละครมันก็มีเขาเรียกอะไรนะมีความหมาย
กิมมิค
ซึ่งเป็นชื่อที่เหมาะกับแกมมี่มากๆ ต้องมาวินเท่านั้น อย่ามารถนะคะเพราะรถติด
อ๋อ ถ้ามาวินมารถจะอาจจะไม่ทัน
เมื่อกี้
จริงเราต้องมาวินนะคะอย่ามา
พี่เคยหยุดกลางสี่แยกอะประมาณชั่วโมงหนึ่ง
จำได้ตอนแค่ที่แกงนะพี่
จริง
โอเคเราก็ผ่าน
อะไรคีนโอเคที่แกมาทำไม
พี่กระแตแบบว่าอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว แยกเพชรบุรีนี่แหละ
ไม่แต่ที่อยากรู้เมื่อกี้คือเราทำไมเราพูดเราต้องมีแขนเพราะอะไร
เพราะมันเป็น feeling ในการพูดเนี่ยมันจะไม่สนุก
หมอดูทักครับ ชื่อภาษาอังกฤษคืออะไร
Hi by my luck
ใช่ครับ
Hi bye Hi bye อุ้ยเราจะไปต่อคิวแล้วก็ต่อแถวหรือเปล่า
Hi
Hi bye Hi แต่ทีนี้พี่อยากรู้ว่า MuTeLuv เนี่ยแต่ละเรื่องมันจะเชื่อมกันไหมครับ หรือว่าแยกกันเลย หรือว่ายังไง หรือมีส่วนที่ใกล้แบบจะเชื่อมกันแต่ละเรื่อง เออตอนจบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้
โอเค ได้โอเค
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
อันนี้ไม่รู้จริง
พูดอย่างนี้มีพิรุษนะ
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
อันนี้ไม่รู้จริง
อ่ะเดี๋ยวต้องรอดู
หมอดูทักครับ เรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรครับ
เพิ่งได้เข้า
ใช่อย่างเงี้ยแหละลูกเพิ่งได้เข้าพี่ชอบพูดไปเรื่อย
เกี่ยวกับค่ายเก็บตัววิชาการแล้วกัน
ค่ายเก็บตัววิชาการเรามอะไรกันตอนนั้น
ตอนอันนี้น่าจะมต้องม.6 ปี
ม.6
ม.6
โอเค
ก็ในค่ายเนี่ยมันก็จะมีนักเรียนแต่ละภาคมาอยู่รวมกันแบบเป็นพวกหัวกะทิของแต่ละภาคมีเหนือกลาง ตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนืออะไรมารวมกัน
อ๋อคนละโรงเรียน
ใช่ มาเก็บตัวด้วยกันเหมือนสวนอะไร
ครับผม
อะไรแบบนั้น
ก็มารวมตัวกัน
แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ
ครับก็เหมือนกับมันก็จะเล่าจริงๆอ่ะ
ไม่เป็นไรให้มาวินได้เต็มที่มาแล้วมาวินอยู่ภาคอะไร
คนดูอยากฟังมาวินพูดให้มาวิน
ภาคกลาง
มาวินกับภาคกลาง อย่าเพิ่งขำสิ
โอเคไม่พี่ว่าตลกแน่นอนรอทุกคนรอดู
ภาคกลางแล้วก็จริงๆเนื้อเรื่องมันจะเล่ามาวินกับ เป็นเส้นเรื่องหลัก
มี
เกิดเรื่องอะไรในค่ายเก็บตัวอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดการมูอะไรเกิดขึ้นมูตั้งแต่แรกหรือเปล่าหรือมาเพื่อมูมาเพื่อความรักอะไรไม่รู้
แล้วหมอดูทักอ่ะ
อย่างใน trailer มันก็จะมีบอกว่าหมอดูทักครับอ๋อไม่ใช่ดิอันนี้มันชื่อเรื่องอะไร
เรื่องไอ้มันอยากเอาชนะมาวินมันก็เลยไปทักหมอดู
อ๋อ
หมอดูครับขอทักหน่อยช่วยผมหน่อยครับอันนี้
ว่าทำยังไงถึงเราจะเรียนชนะคนนี้
ใช่ครับ
โคตรล้ำนี่แหละพอร์ต2026
นี่
ไอ้นี่25ป่ะ
25
สนามสอบก็เหมือนสนามแข่งม้าผมออกไปล่ารางวัลมาให้โรงเรียนและทุกสนามแข่ง
วันนี้ผม
รางวัลชนะเลิศระดับชั้นม.ปลายอนันตชัย
น้องคีนในชุดนักเรียน
มึงอ่ะคือความหวังของหมวดเลข
ตอนที่ผมได้รู้ว่าไม่มีม้าตัวไหนเป็นที่หนึ่งตลอดไป
อันนี้เจ็บจริงนะ
มาวินเขาจะเริ่มเรียนกับพวกเราวันนี้เลยนะ
20 ตารางเมตรครับ5 นิวตัน31ครับ68
ตอบได้หมด
เอ้ารออะไรอยู่เล่า
มาแบบโมโห
ตึงมากผม
แล้วก็เป็นเด็กหน้าห้อง
ใช่
การสอบคัดตัวเข้าค่าย
จริงนะฮะ
วิชาการ
ผมไม่รู้ว่าผมจิก
ครูอยากจะส่ง
ซีขนาดนี้จนกระทั่งเห็น
ผู้ที่ได้คะแนนดีลำดับ
พี่อันด้วย
ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับทุนการศึกษา
มาหมดเลยกับ
เรื่องนี้มีหลายคนเลย
อ๋อ
เนี่ยในห้องนี้ก็จะเป็น
ไม่มั่นใจเลยหาหมอดูว่าปรึกษาคนดีไหมล่ะกูมีหมอดูมาแนะนำด้วยคนเนี้ยแม่นมาก
CNTK
หมอดูทีเค
สวัสดีโปรดแจ้งคำถามของคุณไว้
เขาจะให้ภารกิจมาทำเป็นเหมือนค่าครูอะแต่ภารกิจมันจะแปลกๆนิดนึงนะ
สระผมด้วยแชมพูเป็นของโฟร์
หมอดูเนี่ยเป็นบอทชัวร์แบบ ChatGPT อะถึงมันจะเป็นบอทอะแต่ถ้ามันช่วยมึงได้ก็
มีความแบบเทคโนโลยีเข้ามาแบบ
อ๋อฉันนึกว่าเป็นหมอดูแบบคน
ให้คน
ล้ำว่ะหมอดู หมอดูเป็นแชท
เขาทำไงวะเขาบอกว่ามึงต้องทำให้คนใกล้ตัวมึงอะรักมึงให้ได้เว้ยใครใกล้มึงสุดก็คนนั้นแหละ
คนที่มึงต้องทำให้มันมาชอบมึงเนี่ย มาวินเหรอมึงแชมพูกูอะกูเอาแชมพูมาหลายอันเลยเว้ย
กูไม่เอา
เป็น roommate ด้วยซ้
กูอยากนอนอะ
ทำไงมันชอบ
ซึ่งในค่ายอันนี้
คนอย่างมัน
ปกติ
ไม่น่าชอบคนอื่นนอกจากตัวเองด้วยซ้ำอะ
ละเมอเหรอลูก
หมายถึงแบบค่ายนี้
ค่ายติวอะไรแบบเนี้ย
น่าจะมีนะ
ชื่อมึงมีความหมายว่า
อันนี้ก็มี story ในการเล่าได้ครับ
ไอ้มาวินก็ไม่ใช่คนไม่ดีอะไรไม่ใช่หรอ
นอกจากวิธีเนี้ยมีวิธีอื่นอีกเหรอที่มึงชนะมันอะ
อุ้ย
แล้วเป้าหมายชีวิตมึงอะมีปะ
แค่อยากมีเพื่อนสนิทสักคนก่อนเรียนจบมั้ง
เพื่อนสนิทหรือ
มึงคงเป็นคนที่สองอะลองจากตัวมันเองที่มันชอบ
หมอดูบอกว่า
ไม่อยู่คนเดียวก็ดีอยู่แล้วอ่ะมึงมองกูเป็นเพื่อนจากโรงเรียนเดียวกันก็ได้เออ
ทำขนาดนี้ก็คงมองมึงแค่เพื่อนโรงเรียนเดียวกันมั้ง
คือประโยคนั้นมี
ถ้ากูชอบมึง มึงจะได้ทุนนี้ไปเลยใช่ไหม
ว้าว
MuTeLuv ต่อ
เวอร์มากคุณนา
ทุกวันจันทร์
หมอดูทักครับ
เออ
คือมันแตกต่างจาก pilot เพราะครั้งที่ pilot มันจะเห็นว่า มันจะเอาชนะเรื่องการแบบแข่งกันมาก แต่ว่าอันเนี้ยมันดูแบบ รักกุ้มกิ่มอะ
เลยแหละ
เลยมากอะ แต่รู้สึกว่ามันฟินอะ
มีความรู้สึกเหมือนเป็น feel แบบ summer ออกงาน feel แบบหนังวัยรุ่นแบบ Heartstopper อะไรใดๆอะไรอย่างงี้กลิ่นมีความแบบภาษาเทคโนโลยีกับ
ภาษา
กับหมอดู
ใช่ตอนแรกฉันนึกว่าเป็นหมอดูแบบว่าเป็นคนแบบ
จริงๆ
เราไปนั่งดูอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่แบบ
แต่เด็กในยุคนี้ในยุคพวกหนูยังดูดวงกันอยู่ปะ
ก็มีครับมี
อ๋อพวกเราก็มีไปดูเหรอ
ใช่ครับ
พี่นึกว่าแบบ feel เป็น
เขาเริ่มดูตั้งแต่ช่วงไหน
ช่วงไหนอะ
ช่วงไหนครับ
ช่วงมกรามั้งน่าจะช่วงมกรา
ช่วงมหาไอยช่วงมัธยมป้า
ช่วงมกราเริ่มดูดวง
เออของพี่ ดูเคยดู
แต่พี่ดูดวงได้นะพี่ดูดวงได้
จริงปะ
จริงอ่ะเราลองเอามือมาเดี๋ยวพี่ดูให้ เนื้อคู่
คาดหวังมาก
ชี้คอควาย
เฮ้ย คิม
ที่ไม่ใช่คิม
ไม่ใช่โอเค
ชื่อเนื้อคู่เป็นคอควายเขาจะมีสัตว์ผูกพัน
สัตว์ผูกพัน
เป็นสัตว์ในน้ำ
อุ้ยคุณละ
เอออันนี้ลองไปตามหาดู ลองไปตามหาเผื่อเจอ
แม่นนะเนี่ยหมอดูทักนะเนี่ย
ทักแต่ว่าแต่อันเนี้ยหมอดูทักครับแต่นี่หมอดูทักฮะ
ฉันก็มีเรื่องหมอดูทักเหมือนกัน
เอ้ยยังไง
ก็ปกติมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเราทำงานแล้วมันเหนื่อยมากใช่ป่ะแล้วอยากปรึกษาใครสักคนเราก็ไปแบบแถวพระพิฆเนศห้วยขวาง มันจะเป็นแหล่งใช่ป่ะไม่รู้ว่าเราจะเลือกหมอดูคนไหน เดินไปสักพัก
เดินไปสักพัก
น้อง เห็นไหมหมอดูทัก
ฮะ
ไม่ตลก
หมอดูทักฮะ
ก็หมอดูทักอ้าวน้อง หมอดูเลยทักไง
แต่การที่
เนี่ยตลกแบบธรรมชาติมันหาบ้างไม่หาบ้างแกบแล้วน้องซีน้องคีนมีเรื่องหมอดูมีความแบบหมอดูทักอะไรบ้างไหมในชีวิตเราอ่ะ มีป่ะ
ค่อยเท่าไหร่
ไม่มีหรอ
ค่อยดูดวงใช่ไหม
ไม่ค่อยดูแต่เคยไปดูหน้าที่การงานบ้างเรื่องเรียนบ้าง
เออ
แต่นานแล้วนานนานแล้วที่ไปดู
ปังปะล่ะเห็นไหมปังช่วงนี้ปังเออก็อยากให้ติดตามนะ
หรอ คือเราก็รอดูว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า
เอ้ย ไอ้เขาห้ามบอกเดี๋ยวดวงเปลี่ยนกันว่า
เกี่ยวกับมีเกี่ยวกับกินปะ
เขา เหมือนเขาบอกว่า เนื้อคู่แบบข้างๆ
เนื้อคู่ประตูถัดไป
พี่ตัดขยี้นะ
เนื้อคู่อยู่ข้างๆหรอ
อืม
เฮ้ย คนลุกอยู่นะ
แมนฝาก
แม่น
เฮ้ย
คือไปถามเรื่องงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออถามเรื่องงานเคยถามเรื่องงานถามเรื่องนู้นถามนี้เขาว่า ก็ตรงอยู่มั้งมันแบบมันยังไม่เกิดขึ้นอ่ะ
โอเค
ก็เลยไม่รู้ว่า
จะดูมานานแล้วหรอ
ดูมานาน
แล้วในกองบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ปาร์ตี้มากครับ
สนุกครับ
สนุกมาก
ก็จริง ๆ เรื่องเนี้ยมันมี นักแสดงหลายคน
เพื่อนๆกันด้วย
เขาจะจับกลุ่มคุยกันอะไรเงี้ยสนุกสนานเฮฮามีน้องๆพี่ๆแบบนั่งคุยกัน มันไม่น่าเบื่อนะเหมือนแบบ ถ่ายใส่ซีนนี้เสร็จก็มานั่งคุยกันต่ออะไรเงี้ยส่วนคีก็นั่งหลับ
จริง
จริง
เอ้ยจริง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 ผมจริงผมเหนื่อย
เรียนมาไงเรียน
ไม่ได้เรียนมันทั้งวันเลยพี่เนี่ยไอ้พวกเนี้ย
เพราะหลักๆเป็นเรื่องราวของเรา
ไม่ใช่หลักๆมันวิ่งตลอดเลยเออ
อุ้ยจริงเหรอเออชอบวิ่งเหรอ
ไม่ทำไมต้องวิ่งเอาล่ะ
แค่นี้แกอะพี่วิ่ง
วิ่งแล้ว
เคย
หมอดูให้วิ่งหรือเปล่าในเรื่องต้องติดตาม
ใช่ต้องวิ่งไปวิ่งมามีวิ่งหลายเหตุผลมากครับต้องรอดู
อืม
อ่ะอย่างที่พี่ดูเงี้ยพี่คิดว่าเป็นไง
เป็นแฟนกัน
อุ้ยไปถึงว่าตอนจบจะเป็นยังไงหรอ
พี่คิดว่าไงหรอความรักจะชนะทุกอย่าง
นี่
เหมือนแบบว่าเราลืมเรื่องนั้นอะที่แบบเราจะแข่งกับเขาใช่ปะพอไปสักพักอะเราลืมว่าเราจะเป้าหมายของเราคือเราจะแข่งกับคนเนี้ย
มันอาจจะเป็นความน่ารักตรงที่ว่า คือเราไปดูดวงใช่ไหมแล้วหมอดูอาจจะทักว่าเราเป็นเนื้อคู่กับคนนี้ แต่จริง ๆ แล้วอะ ความรักอะเราก็จะอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยท้ายที่สุดอันเนี้ยมันคือดวงหรือมันคือความจริงหรือมันความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็จะมีอะไรแบบนั้นออกมาถ้างั้นให้น้องฝากกันดีกว่าว่าเรื่องนี้ดูได้ที่ไหน
ได้ครับ
อะไรอย่างไร
ก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง MuTeLuv ตอนหมอดูทักครับด้วยนะครับผมดูได้ที่ช่อง GMM 25 แล้วก็ True Vision Now ครับผม เวลา 2 ทุ่มครึ่งทุกวันจันทร์ครับ
มีเพลงประกอบไหมเนี่ยได้ร้องบ้างเปล่า
อุ้ย
ไม่ได้ร้องเลย
ปึ้ง เดี๋ยวไปรอดูเรื่องหน้า พอจบมัธยมปุ๊บขึ้นมหาลัย
อย่าลืม
ตีกันเลย
ตอนมัธยมนอนห้องเดียวกันแต่ว่ามหาลัยปุ๊บ
อุ้ย
นอนคนละบ้านกัน
นั่นแหละแต่ว่าต้องดู MuTeLuv หมอดูทักครับก่อนนะ
เร็วๆนี้ก็จะได้เจอน้องๆอีก
รอบหนึ่ง
ปีนี้นะคะ
เจอกันค่ะฝากด้วย
สวัสดีค่ะ
ท่องในใจไว้ว่า
อย่าลืมกดติดตามเม้นก่อนด้วยนะคะ
Abracadabra.